สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจากสนามลีโอสเตเดียมนะครับ การพบกันระหว่าง การท่าเรือครับในฐานะทีมเหย้าครับกับ พี ที ประจวบนะครับมีคุณทศพลรัตนะและผมปฐมภพอินบำรุงเป็นทีมบรรยายร่วมกันครับ ในฐานะทีมเหย้าเกมแรกของพวกเขาครับ เขี่ยลูกเปิดเกมก่อนนะครับโยนขึ้นหน้ามานะครับโกซุกีแล้วโซเรสเสยไป บดินทร์ผาลาครับวันนี้ได้ออกสตาร์ตตัวจริงครับนาทีแล้วลงมาเล่นในครึ่งหลังเล่นดีเลยนะครับเปิดเข้าในครับเควิน โดนดีดทิ้งโดยสมภพ อ่าครับ จาก ยี่สิบเอ็ด ลูกที่การท่าเรือทำได้อดิศักดิ์ครับ ได้หลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษหลุดมาแล้วครับโซเรสแตะแล้วผู้รักษาประตูออกมามีปะทะลูกนี้นี่ขวัญชัยถึงบอลหรือเปล่าครับผู้ตัดสินยังเฉยอยู่นะครับ ฝั่งการท่าเรือจะเอาจุดโทษ เกี่ยวหนีไปครับ ผู้ตัดสินวรินทร์กำลังพิจารณาอยู่ว่ามีส่วนไปโดนมือของขวัญชัยบ้างไหมนะครับ ในการออกมาปะทะเมื่อสักครู่เนี่ย
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะโดนมือของขวัญชัยด้วย
เป็นจุดโทษจริงๆนะครับ
อืม เริ่มต้นเกมมานี่จังหวะเกิดเหตุอยู่ประมาณนาทีที่สองที่สามเท่านั้นนะครับ
สังหารจุดโทษเพื่อให้การท่าเรือขึ้นนำติดมือขวัญชัยตัวสามแปดลูกนี้เข้าไปจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห อุตส่าห์หยุดไม่ได้ขวัญชัยแต่ว่าอดิศักดิ์ถึงบอลก่อนใครเพื่อนครับการท่าเรือก็ขึ้นนำครับ
โอ้โหเซโกโซเรสเนี่ยพลาดจุดโทษแล้วนะครับแต่คนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเร็วที่สุดเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนครับ สามารถเรียกจุดโทษได้คนนั้นจะได้ยิงนะครับการท่าเรือเกมที่แล้วนี่ จังหวะจุดโทษของอดิศักดิ์ไกรสอนเองเขาเองก็เป็นคนเรียกจุดโทษได้
ครับ
ดูครับจริงๆแล้วโอ้โหนี่ครับทั้งยานโตบาสนาและเอียนรัมซี่ไม่ได้พยายามที่จะ เข้าไปในกรอบเขตโทษให้เร็วที่สุดนะครับ เปิดโอกาสให้อดิศักดิ์ไกรสอนซึ่ง วิ่งเข้าไปเร็วกว่าครับ
อ้าวแล้ว จู่โจมกลับแบบสายฟ้าแลบของการท่าเรือลูกนี้บดินทร์ผาลาหักเข้าขวาแล้วได้ปั่นครับไม่เข้ากรอบโอ้โหบอลพุ่งน่ากลัวนะครับอย่างน้อยๆก็ ตัดมาแล้วได้ยิงจน
ง้างแหละครับ ดูครับดึงตัวมาได้สามคนเลยครับแล้วเลือกยิงจะปั่นให้มันเข้าเสาไกลครับแต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอ
เข้าไปกองกันบังขวัญชัยเอาไว้นะครับอ่าแล้วจะยิงครับลูกนี้โอ้โหแต่ว่าเข้าหน้าต่างข้าง
กะหลอกยิงเลยครับเฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดสศูนย์จากอดิศักดิ์ไกรสอนตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกครับ นี่ครับตั้งใจจะยิงเลยครับ
อ่าแล้วตัดกลับมาอีกที ซัวเรสครับเข้ามาถึงในกรอบเขตโทษพีประจวบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับบอลหลุดออกหลัง
ดูจังหวะที่ เปิดตัด แนวรับมาได้ดีเลยครับแล้วพยายามจะยิงเร็วเลยครับด้วยซ้าย
ไม่ไปไหนเท่าไหร่โกซุกิดีดโอ้โห ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับสี่คนของการท่าเรือนี่โกให้ไม่แม่นเอง แล้วนั่นก็เป็นจังหวะสุดท้ายครับของครึ่งแรก
จบครึ่งแรกครับเจ้าถิ่นการท่าเรือ เอฟ ซี ขึ้นนำพีทีประจวบ เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับจากประตูของอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ซ้ำลูกจุดโทษที่เซอร์กิโอ โซเรสพลาด เข้าไปได้นะครับเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามเกมในครึ่งหลังครับ
ไม่แม่นครับไปติดโก แล้วศิวกรทิ้งไปที่ว่างนะให้อดิศักดิ์ฉีกมา เงยหน้ารอตรงกลางสอดครับ ยังต้องดึงรอนะครับ กลับมาที่ธนาสิทธิ์ก่อน ซัวเรส ไหลที่บดินทร์ครับ เควินเติมมาแต่บดินทร์เลือกยิงเองก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับรับเข้าซองได้ครับขวัญชัย รัชพลนาวันโนครับวางนี่ปั่นไปเสาไปโอ้โหกระโดดดีดแต่ว่ามุมมันหมดแล้วครับวิลเลียมเอริเก้
ตัวจริงของการท่าเรือในแปดเกมก่อนหน้าก็ก็มีปัญหาในการออกมาตัดลูกกลางโอ้โหลูกนี้วรวุฒิเองก็ก็พลาดเหมือนกันนะครับกะจังหวะบอลผิดเลยครับ ยังดีที่ไม่โดนลงโทษนะครับตัวชาร์จเสาสองนี่
วรวุฒิให้มา ธนาสิทธิ์แทงเอาแล้วครับ พื้นที่มีบดินทร์ข้างในอดิศักดิ์รออยู่บดินทร์จี้แล้วจะหักไม่ผ่านแต่ตัวหลุมไม่เควินแตะแล้วล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับอยู่ใกล้ๆเหตุการณ์ สมภพ โอ้
อืมเลือกที่จะดู วี อาร์ ครับขอดูจอมอนิเตอร์ครับ ในจังหวะที่เควินโดนสกัดล้มลงไปนะครับ ครึ่งแรกในการท่าเรือได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่เซอร์กิโอโซเรสนี่ถูกสกัดล้มลงในกรอบเขตโทษนะครับ นี่ดูจังหวะต่อเนื่องครับที่แตะไป คือเหตุการณ์เกิดในกรอบเขตโทษนะครับ
ครับ
อันนี้ค่อนข้างจะชัดเลยว่ามันอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ
พีรวัตรเองก็ จังหวะโดนแตะลอดขาไปก็ คือยังไงหลบไม่ทันอยู่แล้วนะครับเควิน แตะแล้วก็ มีพีรวัตรขวางอยู่
นี่ไปชนกับพีรวัตรนะครับ ส่วนจังหวะของซีเกตนี่ไม่ได้ไม่ได้โดนใครครับ ผู้ตัดสินก็เช็คกับ วี อาร์ ครับ
จะกางขามาดักนะพีรวัตรแต่ว่า ไม่โดนบอลเพราะว่าเควินแตะลอดไปครับ
อืม
จะทิ้งตัวหลบก็ไม่พ้นนะพีรวัตร ชี้ไปที่จุดโทษอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ตัดสินวรินทร์หลังจากดู วี เอ อาร์ แล้วแจกใบเหลืองให้พีรวัตรด้วย ซัวเรสดวลกับขวัญชัยครับ แล้วก็นิ่มๆเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหจุดโทษแบบปาเนนก้าครับ
คราวนี้เลือกยิงไปที่กลางประตูเลยครับให้ทางด้านขวัญชัยพุ่งไปผิดทางเลยครับ ดูภาพช้าครับ ยิงเข้าไป เกือบๆจะกลางประตูเลยครับ วิ่งมาเร็วเลยครับแต่ว่าจังหวะยิงนี่ มีการดึงเท้าแล้วก็ชิป นิ่มๆเข้าไปครับ
เอาแล้วปั่นเหมือนยิงเลยครับแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห มีตัวโฉบลูกนี้ครับ ดูเหมือนจะเป็นพีราวัตรแหละครับที่อาจจะแก้ตัวได้นะครับทำให้พีทีประจวบไล่มาเหลือประตูเดียว
แต่บอลมันสู่ก้นตาข่ายไปแล้วครับ เดี๋ยวรอเช็คก่อนครับ มีจังหวะที่เปิดไปเสาแรกแล้วก็มีตัวชาร์จเข้ามานะครับ ได้ลุ้นดีทีเดียวและกลายเป็นว่า คนที่สัมผัสบอลเข้าประตูไปนะเป็นพีรวัตรนะครับ ถึงแม้ว่าจะจะไม่ได้กลางออกมาก็ตามแต่ถ้าสัมผัสโดนก็ถือว่าเป็นแฮนด์บอลนะครับ
ต่ำ ครับ ช่วงต่ำกว่าแขนเสื้อลงมาครับ
หาแล้วครับ พิจารณาเรียบร้อย ไม่ให้ครับ พิจารณาว่าเป็นแฮนด์บอลครับก็พลาดประตูตีไข่แตกไปครับ พีรวัตร ถูกจับแฮนด์บอลไปครับ
ซัวเรสหันมาเจอบอลด้วยครับแตะหนีไม่ได้ครับมีอดิศักดิ์อยู่ สวนกลับของการท่าเรือครับลุ้นประตู สามศูนย์ โดยโอ้โหอดิศักดิ์แต่ยังหักไม่ผ่านบาสนาธนาสิทธิ์ ฝากซัวเรสคืนธนาสิทธิ์อีกทีนึงแล้วหยอดมาเน่งๆตรงนี้ชนคานครับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โห ยังทิ้งขาดไปไม่ได้ครับประตูจ่อๆแล้ว ศีรษะมีโขกกันอีกแล้วครับเออลูกนี้ก็ผู้ตัดสินต้องรีบเรียกทีมแพทย์
ดูจังหวะที่ หนึ่งสอง ของโซเรสกับธนาสิทธิ์แล้วเปิดมาข้ามมาสวยเลยครับแล้วโหม่งลูกนี้อื้อหือ บอลมันสูงไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ประตูที่สามแล้วก็โดนสมภพ
เควินให้สวนมาเอาแล้วครับโซเรสโชว์มาคนเดียวครับในแดนของพีทีประจวบ หมุนรอโยกหลอกแต่หนีไม่ได้แล้วทิ้งตัวจุดโทษอีกแล้วครับจุดโทษที่สามของการท่าเรือในเกมนี้
ไปหลงจังหวะเองนะครับพีรวัตรอัครธรรม โอ้โหวันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เกมที่ดีของเจ้าตัวครับ
บดินทร์ผาลา ยิงไม่ผ่านมือขวัญชัยสุขล้อมโอ้โหยิงไม่ดีเลยครับเบามาก
โอ้ขวัญชัยนี่ เอาจริงวันนี้เซฟไปสองจุดโทษแล้วนะครับเนี่ย
มันเลยยังไม่ขาดครับเกมนี้เลยยังไม่จบครับบดินทร์ ไหลมาให้กับแรมเซ่ครับครอสมากลางประตู ดีดสกัดเอาไว้ครับโดยเควิน บอลโด่งอยู่เอ้า ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ครับ วิลเลียม วิลเลียมเอเนเกสับหลอกเข้าขวาโดนบางทางเท้าซ้ายนะครับเปิด
เห็นสีหน้าแล้วรู้เลยว่าเออ ต้องเดินมาดูเป็นครั้งที่สี่ครับ ก็เพื่อความเคลียร์เพื่อความชัดเจนแหละครับต่อให้ต้องดูก็ต้องดูครับ เพื่อจะได้ ตัดสินชี้ขาดได้ถูกต้องนะครับ ต้องดูว่ามันเป็นจังหวะไหนครับที่เช็คกัน เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษของการท่าเรือครับ
เช็คว่าเป็นจุดโทษหรือเปล่านะครับ
มีตรงกลางบริเวณจุดโทษนะครับที่เหมือนกับจะมีการปะทะกัน เหตุหนึ่งที่ต้องทดถึงเจ็ดนาทีนอกจากการบาดเจ็บแล้วก็ยังต้อง เวลาของ วี เอ อาร์ ที่ใช้ไปด้วยนะครับในช่วงครึ่งหลัง
ครับแล้วนี่ต้องทดเพิ่มอีกนะครับ
ใช่ครับ อืมจังหวะของ วรวุฒินามเวชครับ อืมเหมือนท่อนแขนหรือเปล่าครับที่ที่เช็คอยู่ตรงนั้นครับ นั่นนะครับทำให้ผู้เล่นของพีทีประจวบนะกุมไปที่ใบหน้าครับ จังหวะขึ้นของวรวุฒินามเวชนะครับ
โอ้โห <laughs> จุดโทษอีกแล้วครับบอกว่าวรวุฒิชักศอกนะครับ
อือหือเหมือนกับมีท่อนแขนนะครับนี่แหละครับโดนใบเหลืองไปด้วยครับวรวุฒินามเวช
โมต้าครับ ก้าวเข้ามาแล้วไม่พลาดครับเอาละครับ สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วยังมีเวลาที่อาจจะต้องทดเพิ่มไปอีกครับพีทีประจวบ
ก็ ยิงไปในมุมที่เล็งไว้แหละครับแต่ว่ายิงเข้าหน้าต่างแบบมุมดิกเลยครับ
ดึงจังหวะแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับอ่าก็เป็นสามคะแนนของทีมสิงห์เจ้าท่าไปครับในวันนี้
การท่าเรือครับประเดิม รังเหย้าชั่วคราวครับด้วยการเก็บสามคะแนนนะครับเอาชนะทางด้านของพีทีประจวบไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ